ฟังกันให้ดีๆนะ นี่คือบทที่พวกเธอกำลังจะต้องเล่น จูนเป็นคนฆ่าเรน และวางแผนจะฆ่ามีนาอีกคน และพี่ศิลป์จะเข้ามาช่วยมีนา แต่ก็ไม่ทัน แถมยังถูกจูนยิงตายไปอีกคน สุดท้าย พี่ก็เลยต้องยิงจูนเพื่อที่จะป้องกันตัว และช่วยพวกเธอสองคนออกไป จำได้ใช่ไหม
แกพูดบ้าอะไรของแก
พี่ศิลป์น่าจะดีใจนะ ที่ผมให้พี่เล่นเป็นบทคนดี ทั้งๆที่พี่เป็นคนเอาตัวรอด หักหลังคนอื่นแบบนี้ น่าจะตายแบบไม่มีใครต้องจดจำ
แค่เพื่อปกป้องความลับของเด็กพวกนี้แกถึงกับต้องฆ่าคนเลยเหรอ
มันไม่ใช่แค่เรื่องเด็กพวกนี้หรอก มันมีอะไรมากกว่านั้น
หมายถึงอะไร
นี่คือสิ่งที่พวกเธอสองคนต้องบอกกับตำรวจ โอเคนะ